สวัสดีครับผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ride to Sky วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับอีกหนึ่งยานเกราะที่ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์การสนับสนุนทางการแพทย์ในสนามรบ ยานเกราะคันนี้คือ BTR-3 Medical Support Vehicle หรือที่หลายคนเรียกกันว่ายานเกราะลำเลียงทางการแพทย์แบบ BTR-3 ที่ถูกดัดแปลงมาเพื่องานช่วยเหลือผู้บาดเจ็บโดยเฉพาะ หลายท่านคงรู้จัก BTR-3 ในฐานะยานเกราะลำเลียงพลแบบล้อยางที่มีสมรรถนะสูงผลิตโดยประเทศยูเครนและถูกใช้งานในหลายกองทัพทั่วโลก จุดเด่นคือความคล่องตัวสูงระบบอาวุธที่ติดตั้งได้หลากหลาย และการป้องกันที่แข็งแกร่งแต่สิ่งที่น่าสนใจยิ่งกว่า คือการนำแพลตฟอร์มเดียวกันนี้มาดัดแปลงให้กลายเป็นยานเกราะสนับสนุนทางการแพทย์ ซึ่งเป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่งในสงครามยุคใหม่ เพราะผ่านกิจการช่วยชีวิตทหารที่ได้รับบาดเจ็บในแนวหน้าเป็นสิ่งที่ไม่สามารถมองข้ามได้ BTR-3 Medical Support Vehicle ถูกออกแบบโดยมีแนวคิดหลักคือการสร้างความปลอดภัยและความรวดเร็วในการเคลื่อนย้ายผู้บาดเจ็บจากแนวหน้าไปยังพื้นที่ปลอดภัย ด้วยโครงสร้างตัวถังและระบบล้อยางแบบ แปดคูณแปด ทำให้สามารถเคลื่อนที่ได้ในทุกสภาพภูมิประเทศ ไม่ว่าจะเป็นถนนลาดยางดินโคลนพื้นที่หิมะหรือแม้กระทั่งการลอยน้ำข้ามแม่น้ำก็สามารถทำได้ ยานเกราะแบบนี้จึงทำให้การอพยพผู้บาดเจ็บเกิดขึ้นได้อย่างต่อเนื่องแม้ในสถานการณ์ที่เต็มไปด้วยอันตราย สิ่งแรกที่แตกต่างจาก BTR-3 รุ่นลำเลียงพลทั่วไปก็คือการออกแบบภายในตัวถังที่ถูกปรับปรุงให้เหมาะสำหรับการทำงานของแพทย์สนาม ภายในจะมีพื้นที่กว้างพอสำหรับรองรับเปลสนามหลายชุด รวมถึงมีที่นั่งสำหรับผู้ป่วยที่บาดเจ็บไม่รุนแรงมากนัก นอกจากนี้ยังติดตั้งอุปกรณ์การแพทย์ขั้นพื้นฐาน เช่นเครื่องให้ออกซิเจน เครื่องช่วยหายใจชุดอุปกรณ์ทำแผลไปจนถึงตู้เก็บเวชภัณฑ์ต่างๆ ซึ่งทำให้สามารถรักษาพยาบาลเบื้องต้นได้ทันทีในระหว่างการเคลื่อนย้าย จุดเด่นอีกอย่างคือระบบการสะเทือนและความนุ่มนวลในการเคลื่อนที่ BTR-3 Medical Support Vehicle ได้รับการออกแบบให้ลดแรงกระแทก เพื่อไม่ให้ผู้บาดเจ็บมีอาการทรุดลงในระหว่างขนย้าย ระบบช่วงล้อแบบอิสระทั้ง แปด ล้อและยางขนาดใหญ่ยังทำให้สามารถขับผ่านพื้นที่ขรุขระได้โดยไม่ทำให้การรักษาถูกขัดขวาง นี่ถือว่าเป็นจุดแข็งที่ยานเกราะพยาบาลต้องมี เรื่องการป้องกันยานเกราะรุ่นนี้ยังคงมีการเกราะที่แข็งแรง สามารถป้องกันกระสุนขนาดเล็กและสะเก็ดระเบิดได้ ช่วยให้ทีมแพทย์และผู้บาดเจ็บมีความปลอดภัยสูงสุดในระหว่างภารกิจ แม้ว่าโดยทั่วไปแล้วยานเกราะพยาบาลจะไม่ได้ติดตั้งอาวุธหนักเหมือนรุ่นรบโดยตรง แต่ก็มีระบบป้องกันตนเอง เช่นปืนกลเบาหรือระบบยิงควันพรางตัวเพื่อป้องกันการถูกโจมตีโดยตรง ภายในห้องโดยสารยังมีระบบควบคุมอุณหภูมิและการระบายอากาศ ทำให้เหมาะสมกับการใช้งานในทุกสภาพภูมิอากาศ ไม่ว่าจะเป็นอากาศร้อนจัดแบบทะเลทราย หรืออากาศหนาวจัดในเขตภูเขาหิมะ ทีมแพทย์ยังสามารถปฏิบัติหน้าที่ได้เต็มประสิทธิภาพ BTR-3 Medical Support Vehicle ยังได้รับการออกแบบให้สามารถบรรทุกกำลังพลได้ทั้งแพทย์สนามและเจ้าหน้าที่ช่วยเหลือ โดยทั่วไปจะมีลูกเรือสามนายได้แก่คนขับผู้บังคับการและเจ้าหน้าที่แพทย์ส่วนพื้นที่ด้านหลังสามารถรองรับผู้บาดเจ็บได้หลายราย ทั้งแบบนอนเปลและแบบนั่งทำให้สามารถอพยพผู้บาดเจ็บจำนวนหนึ่งได้ภายในเที่ยวเดียว เครื่องยนต์ที่ใช้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลกำลังสูงที่ให้แรงม้ามากพอจะขับเคลื่อนยานพาหนะขนาดกว่า สิบหกถึงสิบแปด ตันไปได้ด้วยความเร็วสูงสุดบนถนนลาดยางราว หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง และยังสามารถลอยน้ำได้ด้วยความเร็วประมาณ แปดถึงสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งถือว่าเป็นคุณสมบัติที่สำคัญมากในการปฏิบัติภารกิจข้ามพื้นที่น้ำ ในแง่ขององค์การใช้งานจริงยานเกราะ BTR-3 Medical Support Vehicle ได้ถูกนำไปใช้งานโดยกองทัพในหลายประเทศ โดยเฉพาะในพื้นที่ที่มีการสู้รบอย่างต่อเนื่อง ยานเกราะพยาบาลประเภทนี้ช่วยเพิ่มโอกาสรอดชีวิตให้กับผู้บาดเจ็บได้อย่างมาก เพราะสามารถเข้าถึงพื้นที่อันตรายได้รวดเร็วและปลอดภัยกว่ายานพาหนะพลเรือนทั่วไป การมีระบบป้องกันและความสามารถในการเคลื่อนที่สูงทำให้ไม่จำเป็นต้องรอจนสถานการณ์สงบถึงจะอพยพผู้บาดเจ็บ แต่สามารถปฏิบัติได้ทันที เมื่อมองในภาพรวมแล้ว BTR-3 Medical Support Vehicle จึงไม่ใช่แค่ยานเกราะธรรมดาแต่คือ รถพยาบาลติดเกราะที่สร้างขึ้นเพื่อให้ชีวิตของทหารในสนามรบมีโอกาสรอดมากขึ้น มันแสดงให้เห็นถึงความก้าวหน้าทางการออกแบบทางทหาร ที่ไม่ได้มุ่งเน้นเพียงแค่การโจมตีหรือการป้องกัน แต่ยังคำนึงถึงคุณค่าของชีวิตกำลังพลทุกนาย ในสงครามสมัยใหม่แนวคิดขององค์การแพทย์สนามที่รวดเร็วและปลอดภัยถือเป็นหัวใจสำคัญ การที่กองทัพหนึ่งมียานเกราะพยาบาลที่ทันสมัยเท่ากับเป็นการลงทุนในชีวิตของทหาร และยังเป็นการสร้างขวัญกำลังใจ เพราะทหารทุกนายย่อมมั่นใจว่าหากตนเองได้รับบาดเจ็บก็จะมีโอกาสสูงที่จะถูกช่วยเหลือและนำกลับไปยังพื้นที่ปลอดภัยอย่างรวดเร็ว สำหรับ BTR-3 Medical Support Vehicle ถือเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนว่าการออกแบบยานเกราะในยุคใหม่ไม่ได้จำกัดอยู่แค่การรบ แต่ยังขยายไปสู่ภารกิจด้านมนุษยธรรม การแพทย์และการช่วยเหลือผู้บาดเจ็บอย่างเป็นระบบ รถคันนี้จึงเป็นหนึ่งในเครื่องมือที่สะท้อนให้เห็นถึงความสำคัญของชีวิตมนุษย์ แม้ในสมรภูมิที่โหดร้ายที่สุด นี่คืออีกหนึ่งเรื่องราวที่น่าสนใจของ BTR-3 Medical Support Vehicle ยานเกราะทางการแพทย์ที่ถูกออกแบบมาเพื่อตอบสนองความต้องการในสนามรบยุคใหม่ และเป็นหนึ่งในยานเกราะที่มีบทบาทสำคัญต่อการรักษาชีวิตของเหล่าทหารผู้ปฏิบัติหน้าที่ในแนวหน้า ขอบคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชม หากชอบเรื่องราวแบบนี้อย่าลืมกดถูกใจ กดแชร์และกดติดตามช่อง Ride to Sky ของเราเพื่อไม่พลาดเรื่องราวเกี่ยวกับเทคโนโลยีทางทหารและยานเกราะรุ่นใหม่ๆที่น่าสนใจแล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าสวัสดีครับ